มาดูเรื่องราวของทางด้านกีฬากันบ้างจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องมีการนะครับสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ส่งเสริมทางด้านการกีฬานะครับเรียกว่าภูมิคุ้มกันจากการออกกำลังกายนี่ช่วยได้จริงๆเลยทีเดียวนะครับผนวกก็กับกลยุทธ์อื่นๆก็จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ฟื้นได้ในเร็ววันนะครับดังนั้นทางจังหวัดสงขลาได้มีการเตรียมเปิดฉากการแข่งขันกีฬาสำคัญเป็นกีฬาผู้สูงอายุนั่นเองนะครับผู้มากด้วยประสบการณ์นะครับ ไทยแลนด์ Open Master Game ครั้งที่สองระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พร้อมเชิญชวนชาวสงขลาร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อที่จะต้อนรับผู้ที่จะมาเยือนนั่นเองครับ นำท่านผู้ชมไปที่ห้องประชุม ซี อี โอ ศาลากลางจังหวัดสงขลาครับซึ่งนายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการแข่งขัน Thailand Open Master Game ครั้งที่สองเขาเรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า The Second Thailand Open Masters Games นะครับระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับก็ประกอบด้วย สิบสี่ ชนิดกีฬาแล้วก็ หนึ่ง กีฬาสาธิตประกอบด้วยกรีฑาแบดมินตันบาสเกตบอลเพาะกายลีลาศฟุตบอลเกตบอลกอล์ฟเปตองเซปักตะกร้อว่ายน้ำเทเบิลเทนนิสเทนนิสวูดบอลแล้วก็กระดานยืนพายนะครับก็จัดขึ้นณสนามกีฬาในเขตอำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลาโดยจะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกาบริเวณลานวัฒนธรรมเทศบาลนครสงขลาก็คือหาดชลาทัศน์นะครับ ที่ที่หาดชลาทัศน์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งก็ได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยครับ ซึ่งสำหรับการประชุมในครั้งนี้ก็เป็นการติดตามความคืบหน้าภารกิจของแต่ละฝ่ายนะครับทั้งในฝ่ายสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการแข่งขันฝ่ายเทคนิคกีฬาฝ่ายต้อนรับนะครับที่พักแล้วก็ปฏิคมฝ่ายการแพทย์และพยาบาลฝ่ายรักษาความปลอดภัยและการจราจรฝ่ายประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวฝ่ายยานพาหนะและขนส่งฝ่ายพัฒนาเมืองฝ่ายจัดหารายได้และสิทธิประโยชน์ฝ่ายต้อนรับและจัดเลี้ยงและก็ฝ่ายประเมินผลนะครับทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานการจัดการแข่งขันนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนับได้ว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวครับว่าจังหวัดสงขลานั้นมีความพร้อมในการจัดการแข่งขัน Thailand Open Master Game ครั้งที่สองซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่ จะสร้างความรักความสามัคคีของนักกีฬา แล้วก็บุคลากรทางการกีฬา รวมถึงช่วยฟื้นฟูกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการของจังหวัดสงขลา แล้วก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงกีฬาในจังหวัดสงขลาอีกทางหนึ่ง ก็จึงขอเชิญชวนชาวสงขลาทุกคนนะครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ เจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับผู้มาเยือน ทั้งในด้านของการอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัย รักษาความสะอาดนะครับ ทั้งนี้เพื่อกระตุ้นจิตสำนึก แล้วก็สร้างรากฐานให้เกิดการบริหารจัดการตามแนวทางเจ้าบ้านที่ดีอย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าแฟ้มภาพนะครับที่นำมาแต่ว่าในยุคใหม่ของเรานี้คงจะต้องมีการนะครับมาตรการพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ไงก็ดีใจที่ได้มีการจัดการแข่งขันกันขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของนะครับการป้องกันการติดต่อโควิด สิบเก้า นี้ก็จะเป็นอะไรที่ส่งเสริม ทางจังหวัดได้เป็นอย่างดีทีเดียวทั้งในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็ทางด้านสุขภาพอีกด้วยสำหรับผู้สูงอายุนะครับทางนี้การแข่งขัน ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกม ครั้งที่สองนี้เขาก็ใช้สัญลักษณ์รูปนางเงือกสมิลา แล้วก็ใช้ชื่อในการแข่งขันว่ารอยยิ้มแห่งมิตรภาพนี่มีโอ้โหมีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นนะครับ เกี่ยวกับสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆด้วยนะฮะโดยการแข่งขันดังกล่าวนี้นักกีฬาและผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย แล้วก็มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆนะครับหลังจากสงขลามาราธอนก็มีนะครับ ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกม แล้วก็จะมีกีฬาอื่นขึ้นมาอีกนะครับอันนี้นะครับก็คงส่งเสริมในเรื่องของทางด้านการกีฬานะครับแล้วก็ถ้าหากว่าพวกเรามีการฉีดวัคซีนแล้วก็มีการป้องกันเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการติดต่อของโควิด สิบเก้า ก็น่าที่จะมีกีฬาต่างๆจัดขึ้นมาเรื่อยๆเลยทีเดียวนะครับเพื่อส่งเสริมสิ่งที่ดีๆที่ได้มาจากการกีฬานั่นเองอันนี้ก็โอ้โหแข่งขันกันหลากหลายประเภทด้วยนะฮะสิบสี่ชนิดกีฬาแล้วก็หนึ่งกีฬาสาธิตอีกด้วยนะครับนับได้ว่าสุดยอดจริงๆเลยทีเดียวนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นมาสำหรับชาวสงขลาทุกๆคนด้วยยังไงก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วก็ช่วยกันดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความสะอาดแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเต็มที่เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ช่วยสำหรับในส่วนของนักท่องเที่ยวหรือว่านะครับแขกที่มาเยือนเพื่อทำการแข่งขันกีฬากันด้วยก็แล้วกันนะครับ